เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณคิดว่า AI ตอนนี้มันเจ๋งแล้ว ขอบอกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง 2025 นี่แหละ ที่จะเปลี่ยนทั้งโลก ใช่ครับ วันนี้เราจะพาไปล้วงให้ลึกว่า AI มันระเบิดกันระดับไหนแล้ว ทั้งจีน อเมริกา ยุโรป รวมถึง Big Tech ที่ทุ่มเงินกันเป็นแสนแสนล้านดอลลาร์ เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ด้านปัญญาประดิษฐ์เปิดมาด้วยข่าวแรก ขนลุก บริษัทเทคยักษ์อย่าง Microsoft Google Meta ทุ่มรวมกันไปแล้วกว่า 155 ล้านดอลลาร์ เฉพาะครึ่งปีแรก และกำลังจะพุ่งเกิน 400 ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ พระคุณ แต่เดี๋ยวก่อน จีนก็ไม่น้อยหน้า เพราะที่เซี่ยงไฮ้เพิ่งเปิดตัว Quark AR Glasses และโมเดล AI บวกชิปที่ล้ำมากอย่าง Cloud Matrix 384 พร้อมตั้งพันธมิตรชิป โมเดลโครงสร้างพื้นฐานเอง แบบไม่ง้ออเมริกาเลย โอ้ย แล้วฝั่ง AI ล่ะ เตรียมเปิดตัว GPT-5 แบบ Multi Agent นะจ๊ะ แปลว่ามันจะคิดประสานงานและออกคำสั่งได้เหมือนมีทีมผู้ช่วย AI ทั้งทีมอยู่ในเครื่องเดียว เออ และพีคสุดๆ นี่คือ Amazon ติดตั้งหุ่นยนต์ตัวที่ 1 ล้านตัวแล้วนะครับ พร้อมเปิดตัวโมเดลใหม่ Deep Fleet ที่ควบคุมคลังสินค้าทั่วโลกแบบอัตโนมัติ นี่มันหนังไซไฟที่เป็นจริง นอกจากนั้นนะ Meta ยังปล่อยหมัดเด็ดกับแนวคิด Personal Super Intelligence หรือ AI ส่วนตัวแบบฉลาดล้ำเกินมนุษย์ ที่จะ roam อยู่ในแว่นตา แพลตฟอร์ม VR และอุปกรณ์ใกล้ตัวทุกชิ้นซักเกอร์เบิร์กมาเอง แต่ข่าวดีก็มาก ข่าวน่าห่วงก็ไม่เบา เพราะมีรายงานว่า AI อาจแทนที่แรงงานหลายหมื่นตำแหน่งในอเมริกา และคดี Deepfake ก็พุ่ง 2 เท่าในบางประเทศในปีนี้ด้วยนะครับ ฟังแล้วมันทั้งตื่นเต้น ทั้งสั่นสะเทือนใจ เพราะในตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่าประเทศไหนกำลังกำกับ AI ยังไงบ้าง แล้วไทยเราจะเตรียมรับมือกับ AI ลุกขึ้นยักษ์นี้ได้ยังไง อย่าลืมกด follow พวกเรานะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือสัญญาณแห่งอนาคตที่คุณไม่ควรพลาด แล้วเจอกันตอนหน้า